ลิซ่าอยู่บ้านฉบับแบบคลาสสิก มีแมวต้องมีลิซ่า ทางสื่อเกาหลีลงข่าวกันทั่วหน้าค่ะ กับเครื่องบิน BLACKPINK สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดทางแบรนด์ Adidas นะคะ ได้ปล่อยเซตรูปภาพของสมาชิก BLACKPINK ออกมา Home of Classic ลุคสไตล์การอยู่บ้านฉบับ BLACKPINK นะคะ พลังแนวคิดริเริ่มในแบบคลาสสิก ลุคสไตล์แบบสปอร์ต สาวทันสมัยนะคะ มีลุคแต่งตัวแตกต่างกัน มีความเท่ทะมัดทะแมงอยู่ในตัว สวยมีเอกลักษณ์นะคะ อย่างพี่จีซูก็มาแบบแนวปาดไหล่ค่ะ กับกางเกงขาสั้น รองเท้า มาแนวขาวเทาค่ะ ส่วนลิซ่าเองมาแบบเสื้อยืดครอบสีเทา กางเกงขาสั้นสีเทา กับผมสบายๆ ยาวตรงสวย ส่วนโรเซ่ค่ะ มากับเสื้อกล้ามครอบวอร์มสีดำ และเจนนี่ค่ะ มาแบบปาดไหล่หนึ่งข้าง กางเกงขายาวเป็นวอร์มสีดำค่ะ มาโทนดำขาวและเทาเข้มค่ะ มาฉบับเดียวกับลิซ่านี้นะคะ มีแมวต้องมีลิซ่า ให้อารมณ์เหมือนเราอยู่บ้านนะคะ ก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเอาไว้ ลุคนี้น้องลิซ่าน่ารักมากๆ และสุดท้ายนะคะ ทางสื่อเกาหลีต่างก็มาทำข่าวนี้กันทั่วหน้าค่ะ กับทาง Korean Air นะคะ ได้เปิดตัวเครื่องบินในทีม BLACKPINK กับเซตโปรโมทรูปอัลบั้มค่ะ ซึ่งในการจัดทีมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานปูซานเวิลด์เอ็กซ์โป สองพันสามสิบ ในเดือนมีนาคมนะคะ ทาง วาย จี Entertainment และทาง Korean Air ค่ะ ได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู นะคะ เพื่อรวมวิดีโอพิเศษเพื่อต้อนรับ BLACKPINK ในอนาคต เครื่องบินพิเศษ BLACKPINK ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ มีสีสันสดใสสมฐานะ เกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่หนึ่งของโลกค่ะ แล้วก็ยังมีนายกรัฐมนตรีและรองประธานาธิบดีค่ะ รวมถึงบุคคลสำคัญด้านอื่นๆ ก็มาร่วมเปิดตัวเครื่องบินพิเศษที่เก็บไว้ค่ะ สำหรับงานปูซานเวิลด์เอ็กซ์โป สองพันสามสิบ ทางสื่อเกาหลีใต้นักข่าวทุกสำนักต่างก็มาลงข่าวนี้ทำข่าวนี้กันเยอะมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ